ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เวฟเที่ยวทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่ 58 สมุทรปราการ โดยมีเนสกาแฟกระป๋องมาเติมความเข้มให้ออกไปเต็มเหนี่ยวกับชีวิตในแต่ละวัน มารอดูกันนะครับว่าจังหวัดสมุทรปราการ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้าง จะได้เจอที่เที่ยวสวยๆ unseen อะไรบ้าง เส้นทางระหว่างทางจะสวยแค่ไหน ไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไป ลุย ไปทำภารกิจเก็บแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยกันครับผม ไปบึกบึน อ๋อก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับนะฮะทุกคนเข้าสู่ซีรีส์นะครับขี่เวฟเที่ยวทั่วประเทศไทยนะฮะเรานับวันกันมาเรื่อยๆเลยนะฮะแต่ถ้าวันไหนเราหยุดติดธุระติดทำภารกิจเราก็จะ stop ไว้ซึ่งวันนี้นะฮะจะเริ่มต้นการเดินทางจังหวัดที่ 58 แล้วนะครับผมนั่นก็คือจังหวัดสมุทรปราการใกล้ๆแค่นี้เองฮะห่างนนทบุรี 70 กิโลซึ่งวันนี้เนี่ยฮะเป็นวันที่ 272 แล้วนะเย่นะเกือบ 300 วันแล้วนะของการขี่เวฟเที่ยวทั่วประเทศไทยจริงๆคือเที่ยวมาเข้าสู่ปีที่ 3 ยังเก็บไม่หมดเลยนะอันนี้คือรอบ 2 รอบแรกเนี่ยฮะไม่ครบไม่กลับบ้านนะครับอันนั้นเนี่ย312 วันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อครบ 77 จังหวัดในทริปนี้จะเป็นกี่วันนะแต่ที่แน่ๆวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งจังหวัดสมุทรปราการบอลจะพาทุกคนไปเที่ยวตามสไตล์ของบอลพาเที่ยวนะฮะออกไปลุยออกไปดีดนะฮะว่าวันนี้สมุทรปราการจะมีแหล่งท่องเที่ยว unseen สวยๆอะไรบ้างหนึ่งวันนี้เราไปหลายที่กันแน่นอนฮะไม่ต้องรอช้าครับจากนี้หวดนะฮะข้ามฝั่งนะครับจากนนทบุรีเดี๋ยวข้ามกรุงเทพไปยังสมุทรปราการครับผมและตอนนี้คือ9 โมงเช้าแล้วฮะก็หวังว่าวันนี้ฝนจะไม่ตก ไปลุย
'Cause I think I'm still 어제 마신 술이 함께 You know how bad I get when I'm stuck.
ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเขตอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะของจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะครับผมอำเภอนี้เนี่ยฮะอยู่ชิดติดฝั่งอ่าวไทยเลยนะครับดังนั้นแหล่งท่องเที่ยวแรกที่บอลจะพาทุกคนไปนะครับบอกได้เลยว่า unseen สวยงามมากๆนะเป็นวัดนะครับที่อยู่ริมอ่าวนะครับอยู่กลางแม่น้ำอยู่กลางทะเลเลยก็ว่าได้แล้วก็เส้นทางสวยมากอ่ะแต่เดี๋ยวเราต้องขี่ไปกันต่อนะอีกประมาณเกือบ20 กิโลครับผมเพื่อไปพิชิตติดอ่าวไทยฮะ
Wasted and lonely's a bad combination. Can you say you miss me too? 'Cause I think I'm still in love with you. Wasted and lonely's a bad combination.
Can you say you miss me too? 'Cause I think I'm still in love with you.
ทุกคนวิวระหว่างทางเป็นไงบ้างฮะคือสวยมากนะขับขี่ผ่าถนนนะฮะที่ด้านซ้ายด้านขวานะฮะน่าจะเป็นการทำเกษตรแบบบ่อกุ้งนะวิวคือสวยและตรงนี้นะครับมีโฮมสเตย์ด้วยทางเดินสามารถเข้าไปด้านในโฮมสเตย์ที่เป็นธรรมชาติมากนะส่วนเป้าหมายของเราก็คืออีกวัดที่ unseen ก็คือวัดขุนสมุทรเจดีย์เดินเข้าไปด้านหลังนี้นิดเดียวแต่ตอนนี้ไม่ไหวฮะทุกคนระหว่างทางคือร้อนมากนะครับ
ร้านเนี่ยทุกร้านเนี่ย
ครับผมครับวันนี้วันอาทิตย์นะฮะทุกคนก็จะมีเปิดร้านขายของอุ้ยมีเครื่องดื่มด้วย คุณป้าขอซื้อเนสกาแฟกระป๋องหน่อยนะครับผม นี่ทุกคนมีเยอะเลยนะมีหลากหลายกระป๋องเลยแต่อันนี้เนสกาแฟกระป๋องเขียวนะอันนี้เข้มกลมกล่อมนะครับแบบโนนมนะฮะแต่ว่าเข้มหอมอร่อยมากนะอันนี้เนสกาแฟกระป๋องเขียวเอสเปรสโซ่ roast นะแล้วก็มีหลากหลายกระป๋องเลยทุกคนเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นลาเต้นะฮะกระป๋องครีมนะครับอันนี้เป็นโรบัสต้า Black Roast นะครับเป็นโรบัสต้าที่เข้มมากๆนะแต่อันนี้เผื่อใครรักสุขภาพนะครับเนสกาแฟกระป๋อง Black Ice นะฮะอันนี้บอกได้เลยแคลอรี่น้อยแค่50แคลอรี่เท่านั้นเองเดี๋ยวเราจัดเนสกาแฟกระป๋องเย็นๆสักกระป๋องฮะ ทุกคนชื่นใจแค่ฟังเสียงก็สดชื่นแล้วนะ
ก่อนได้นะจ๊ะ
คุณป้าฮะปกติเนสกาแฟกระป๋องนี่ขายดีไหมฮะ
ขายดีค่ะ
โอ้เห็นเต็มขวดเต็มตะกร้าเต็มไอ้นี่เลยนะ
เหลือแค่นี้แล้วค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมขอเหมาหมดเลยคุณป้าช่วยจัดเซตให้ผมหน่อยครับเป็นถุงละ4กระป๋องนะครับ อย่างละรสชาติเลยเดี๋ยวเอาไปแจกผู้คนระหว่างทางเผื่อเจอ FC ทุกคนนะฮะระหว่างทางนะครับแดดร้อนๆนะครับให้ FC เราได้กระปรี้กระเปร่าได้สดชื่นนะฮะกับเนสกาแฟกระป๋องครับผมเหมาหมดเลยฮะมีกี่ป๋องใส่ไว้ได้หมดเลย เอามาเก็บก่อนนะครับผมได้มาทั้งหมด5ชุดชุดละ4รส ครบทุกรสชาติ ได้เนสกาแฟกระป๋องเขียวนะเย็นชื่นใจนะครับเพิ่มพลังความดีดนะในยามอากาศร้อนๆแบบนี้นะฮะจะได้มีพลังมีแรงนะออกไปลุยออกไปเข้มเต็มเหนียวกับภารกิจในแต่ละวันนะครับผมซึ่งอันนี้ฮะอย่างที่บอกไปเป็นกระป๋องโปรดของบอลเลยนะเนสกาแฟกระป๋องเขียวเอสเปรสโซ่รสยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของเนสกาแฟกระป๋องเลยนะรสชาติอย่างที่บอกไปฮะอันนี้ฮะเข้มแบบโนนมแต่เข้มกลมกล่อมหอมอร่อยมากนะฮะยิ่งล่าสุดนะฮะเขาเพิ่มอาราบิก้าทำให้อร่อยกลมกล่อมมากขึ้นไปกว่าเดิมนะฮะสำหรับใครที่เป็นคอเนสกาแฟกระป๋องนะครับอาจจะสังเกตได้ว่าเฮ้ยกระป๋องไม่เหมือนเดิมนะฮะเพราะตอนนี้เขาเปลี่ยนรูปโฉมใหม่กระป๋องใหม่แต่ว่ารสชาติยังอร่อยคงสภาพตรงปกตรงสเปคคนไทยเหมือนเดิมนะอร่อยเหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนสูตรนะครับไปหาลองได้ไม่ว่าจะเป็นรสชาติไหนนะไม่ว่ากระป๋องครีมกระป๋องเงินกระป๋องดำหรือแม้แต่กระป๋องเขียวดังนั้นเดี๋ยวขอซดให้หมดกระป๋องนะแล้วเดี๋ยวบอลพาไปดูวัดด้านในวัดขุนสมุทรจีนนะ unseen แห่งสมุทรปราการครับผม ลมพัดเย็นสบายนะทุกคนสดชื่นมากเลยฮะ ทุกคนมีเซอร์ไพรส์ <laughs> หลังจากที่เราเดินข้ามสะพานนะฮะที่เป็นสะพานเชื่อมนะครับระหว่างแผ่นดินใหญ่กับวัดใจกลางทะเลแห่งนี้นะทุกคนเราก็ได้เพิ่งรู้ว่าจริงๆมอเตอร์ไซค์นะฮะสามารถขี่เข้ามาจอดด้านในวัดตรงนี้ได้เลยทุกคนโอ้โหทางเดินนะฮะยาวถึงน่าจะประมาณ500 เมตรนะฮะแต่วิวเนี่ยก็ถือว่าสวยนะครับเรียกได้ว่าเดินรับลมชมวิวนะครับความสวยงามนะครับสองฟาก ฝั่งนะครับของสะพานนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปไหว้พระด้านในก่อนแล้วกันครับผม โอ้ร่มรื่นมากเลยครับผม นี่ทุกคนเราเพิ่งไปไหว้องค์พระประธานที่อยู่ด้านในนะพระประธานดูเก่าแก่ดูขลังมากฮะเหมือนกับโบสถ์แห่งนี้นะครับที่ขลังชื่อกันฮะทุกคนดูฮะเนี่ยครับลายประติมากรรมปูนปั้นนะฮะนี่ลงสีนะครับแต่ก็สีก็เลือนลางหายไปตามกาลเวลาแต่ว่าวัดตรงนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นวัดที่อยู่ใจกลางทะเลเข้ามานะแต่ละแรกเริ่มเดิมทีนะครับวัดแห่งนี้ไม่ได้อยู่กลางทะเลก็อยู่บนฝั่งนี่แหละฮะแต่โดนอิทธิพลของน้ำทะเลที่ขึ้นนะครับแล้วก็ลมนะครับแล้วก็ทุกสิ่งอย่างน้ำทะเลก็กัดเซาะแผ่นดินตรงนี้เมื่อก่อนนะครับในชาวชุมชนแถวนี้มีเป็นร้อยไร่ทุกคนแต่สุดท้ายปัจจุบันเหลือแค่หลักไม่กี่สิบไร่เท่านั้นนะฮะเพราะว่าโดนน้ำทะเลนะฮะกัดเซาะดูฮะตัวอย่างเนี่ยครับวัดโบสถ์แห่งนี้เมื่อก่อนนะครับก็คือพื้นที่ด้านล่างเนี่ยทุกคนไม่ได้ต่ำแบบนี้นะก็คืออยู่ในระดับปกติแต่พอน้ำทะเลหนุนสูงนะครับทางวัดนะครับก็ร่วมกับชาวบ้านนะครับบริเวณโดยรอบก็จิตศรัทธานะครับบูรณะวัดแห่งนี้นะครับเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยครับทุกคนก็จะได้เห็นความสูงความต่างระดับนะครับแล้วก็ความปรักหักพังนะครับที่โดนลมทะเลกัดเซาะนะแต่วัดแห่งนี้ปัจจุบันก็ยังคงสวยงามนะครับด้วยโบสถ์นะครับอันนั้นเป็นโบสถ์ไม้สักทั้งหลังเลยนะฮะสวยงามแล้วก็กลายเป็นเอกลักษณ์นะครับเรียกว่าวัดที่เป็น unseen ยื่นมาในทะเลนะครับเชื่อมต่อด้วยสะพานที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างนะครับกับด้านหน้าของเรานะครับก็จะมีองค์พระยืนองค์ใหญ่นะครับเป็นปางประธานพรหันหน้าเข้าสู่ทะเลนะครับแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์วิวทะเลได้เดี๋ยวมาถึงทั้งที่ขอไปดูวิวทะเลก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับไปหาไอ้เจ้าบึกบึนกันครับผม ไปฮะเดี๋ยวไปที่ต่อไปนะคอนเซปต์ในการเที่ยวทั่วทั้งประเทศไทยทุกจังหวัดของบอลนะเราจะไม่ได้ไปแค่จังหวัดละ1หรือ2แห่งแน่นอนนะดังนั้นสมุทรปราการเนี่ยครับบอลจะพาทุกคนนะไปดูไฮไลท์นะครับที่บอลคัดมาแล้วใน1วันว่าสามารถไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะซึ่งถัดจากนี้นะครับมีคาเฟ่สวยๆเลยฮะห่างจากตรงนี้ไป13 กิโลเดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะสวยสมกับที่บอลได้โม้ไว้หรือเปล่านะครับผม ไปเลยนะครับผม วิวสวยทุกคน ไปเลยนะครับ ยังคง feel บรรยากาศแบบท่ามกลางบึงน้ำนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ให้เราได้หลบแดดอันเปรี้ยงปร้างอยู่ณเวลานี้นะทุกคนแต่ระหว่างทางห่างไปแค่5 กิโลเท่านั้นฮะมีวัดสวยอีกหนึ่งวัดนะชื่อว่าวัดสาขลานะฮะไม่ใช่สงขลานะครับทุกคนห่างไปแค่ประมาณสัก5 กิโลเท่านั้นฮะด้านในวัดนะครับก็จะมีเจดีย์หักนะครับเป็นปรางอ้อไม่ใช่หักเอียงนะครับเป็นปรางโบราณนะครับสูงนะฮะประมาณสัก9 เมตรนะครับ7 เมตร9 เมตรแล้วก็ใกล้ๆกันก็จะมีองค์พระสังกัจจายองค์สีทองนะครับอันนั้นพระสังกัจจายมหาลาภนะครับใครสายมูแวะไปได้นะแต่ตอนนี้เรามาหาเครื่องดื่มเย็นๆกินกันก่อนครับผมโอ้ยทุกคนบรรยากาศข้างในร่มรื่นมากฮะไปครับเดี๋ยวหาเครื่องดื่มเย็นๆกินกันดีกว่าบรรยากาศคือดีมากฮะนี่ครับสมแล้วนะเราจะได้ไม่อายนะครับที่อุตส่าห์หยิบที่นี่เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการนะมาแนะนำแต่ตอนนี้เริ่มหิวแล้วฮะแล้วแดดร้อนมากขอหาอะไรเย็นๆกินหน่อยนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีนี่พนักงานตัวน้อยหรือเปล่าเจ้าของร้านหรือเปล่าฮะขอสั่งอาหารหน่อยครับผมที่นี่มีอาหารทุกอย่างเลย
ครับผม ครับ มี
แล้วก็พวกเครื่องดื่มอะไรมีหมด
มีครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอเอาน้ำผึ้งโซดามะนาวแล้วกันเย็นๆแก้วนึงแล้วก็เอาเป็นข้าวหมูทอดแล้วกันแต่พวกอาหารเป็นกับอย่างเช่นพวกปลาราดพริกต้มยำอะไรที่นี่ขายหมด
ได้ ได้เลย ได้ มีหมด
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอไปนั่งแถวๆมุมนู้นขอเดินดูรีวิวสถานที่
ได้เลยตามสบายครับตามสบาย
ขอบคุณมากฮะนี่ฮะทุกคนบรรยากาศนะครับก็จะมีโซนที่นั่งด้านในนะครับก็คือไม่ใช่เป็นแค่คาเฟ่นะครับเป็นร้านอาหารด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะฮะนอกเหนือจากบรรยากาศตรงนี้ฮะทุกคนที่ทานอาหารทานเครื่องดื่มใต้เงาต้นไม้นะครับแล้วแต่คุณจะสั่งมีอันนี้ทุกคนอีกหนึ่งไฮไลท์ของสถานที่นั่นก็คือระเบียงให้ได้ชมวิวนะฮะบึงน้ำแห่งนี้เพราะอย่างที่บอกไปบริเวณโดยรอบโซนนี้ครับเต็มไปด้วยบึงน้ำน้อยใหญ่นะฮะฉะนั้นบรรยากาศดีแต่ตอนนี้ฮะทุกคนแดดก็อาจจะร้อนนิดนึงนะฮะจะให้มานั่งชิลๆนะครับ
ดีครับ
acting ตรงนี้ก็ไม่ไหวนะแต่ว่าถ้าหากคุณมาในยามช่วงเย็นนะครับหรือว่าแดดร่มลมตกนิดนึงเขาก็จะมีเก้าอี้นะครับให้เราได้เอนหลังนะครับแล้วก็ทอดกายานะครับมองไปยังผืนน้ำนะครับสวยงามเลยทีเดียวนี่ก็คืออีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดสมุทรปราการที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์แห่งนี้ใครจะตามรอยมาที่นี่หรือวัดในแต่ละแห่งนะครับก็ search GPS ได้เลยนะครับตรงนี้ก็ search ง่ายนะครับชื่อว่า My Home Cafe and Bistro นะครับตามนี้เดี๋ยวขอเติมพลังนะครับกินข้าวทานเครื่องดื่มเย็นๆแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อส่วนที่ต่อไปของสมุทรปราการบอลจะพาคุณไปไหนเดี๋ยวไว้รอชมฮะหาที่นั่งดื่มด่ำบรรยากาศก่อน ขอบคุณมากครับ ชื่นใจทุกคนโอ้เครื่องดื่มเย็นๆนะฮะ กับอาหารดูน่ากินมากนะครับผมอ่ะเป็นหมูทอดกระเทียมนะครับแล้วก็วิวดีๆนะเดี๋ยวเติมพลังฮะทุกคนแล้วก็ไปลุยกันต่อ อิ่มมีพลังก็ไปลุยกันต่อฮะจากอำเภอพระสมุทรเจดีย์เราจะต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะฮะโซนอำเภอเมืองนั่นเองครับเดี๋ยวไปดูว่าบอลจะพาคุณไปเที่ยวไหน ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขตอำเภอพระประแดงนะทุกคนแต่ว่ายังอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะกำลังจะไปยังท่าเรือเพื่อข้ามฟากนะฮะไปยังสมุทรปราการอีกด้านหนึ่งนะครับจังหวัดสมุทรปราการถูกผ่าด้วยแม่น้ำเจ้าพระยานะครับจะเป็นสองฝั่งตรงนี้สถานีตำรวจพระประแดงนะฮะ ท่าเรือนี่จำได้ว่าท่าเรืออยู่ตรงสถานีตำรวจนี่ สวัสดีครับเดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนเส้นปู่เจ้าสมิงพรายนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักนะครับมีหลากหลายจุดนะครับแต่ตรงนี้ที่ใกล้ๆเลยนะทุกคนถ้าหากเราไม่มาขึ้นเรือตรงนี้ฮะจะมีบางกระเจ้าที่ได้ชื่อว่าเป็นปอดแห่งกรุงเทพถ้ามองจากมุมสูงฮะเป็นต้นไม้เขียวขจีแล้วลักษณะเหมือนปอดเลยฮะแล้วก็ถูกห้อมล้อมด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนั้นเป็นสถานที่ปั่นจักรยานโฮมสเตย์คาเฟ่ร้านอาหารคือเยอะมากแล้วใหญ่มากครับทุกคนต้องใช้ระยะเวลาถึงประมาณ1วันเต็มอาจจะเที่ยวไม่หมดด้วยซ้ำทริปนี้บอลก็เลยไม่ได้ไปนะตรงนั้นเป็นใหญ่เกินทุกคนก็ถือว่าได้เป็นข้อมูลพอได้แนะนำนะครับแต่ว่าไอ้ที่ที่เราจะพาทุกคนไปนะไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เด็ดไม่แพ้กันเดี๋ยวจะมีอะไรเดี๋ยวบอลจะพาคุณเที่ยวก่อนอื่นเดี๋ยวรอเรือข้ามฟากฮะเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะไม่รู้ว่า5 บาทหรือเปล่านะอ่ะตามนั้นฮะเดี๋ยวไปเจอกันฝั่งนู้น10 บาทแล้วฮะโอเคครับผมขอบคุณครับอ่ะ10 บาททุกคน นู่นฮะนู่นมีเรือข้ามอยู่นะฮะสลับไปสลับมาฮะอ่ะฝั่งอยู่ใกล้แค่นี้เองทุกคนนิดเดียว นี่ฮะเอกลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการอีกหนึ่งอย่างนะก็คือช้างสามเสียนนะครับหรือว่าพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะครับผมอยู่ชิดติดถนนเลยด้านในนะฮะมีค่าเข้าสถานที่เพื่อเข้าไปดูนะฮะประติมากรรมนะครับที่อยู่ด้านในองค์ช้างนะครับเอาจริงๆบอลก็ยังไม่เคยเข้าเลย <laughs> อ่ะก็ไปดูรูปเอานะทุกคนหรือว่าถ้าใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะเข้าไปได้ฮะแต่เราเดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งดีกว่าครับผมอันนี้แค่ผ่านชม อีกจุดนะฮะแลนด์มาร์คของจังหวัดสมุทรปราการนะครับอย่าหาว่าบอลแค่แบบชะโงกทัวร์นะทุกคนก็ชะโงกจริงๆแหละ <laughs> คือด้านบนนะก็จะเป็นหอคอยชมวิวนะฮะแล้วก็มีพวก พิพิธภัณฑ์นิทรรศการอะไรประมาณนั้นนะฮะขึ้นลิฟต์ขึ้นไปดูได้นะครับก็จะเห็นวิวเมืองสมุทรปราการนะฮะแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นช้างเอราวัณช้างสามเสียนนะครับหรือว่าหอคอยด้านบนที่เป็นนิทรรศการนะครับและมีอีกที่หนึ่งทุกคนอันนั้นบอกไว้ก่อนนะฮะก็เมืองจำลองนะครับเมืองจำลองเมืองโบราณสมุทรปราการเนี่ยอันนั้นเราก็ไม่ได้เข้าเหมือนกันนะฮะจะเป็นลักษณะของคล้ายกับพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งแนวนี้บอลก็จะไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะทุกคนก็เราก็พยายามไปให้หลายที่นะครับในแต่ละจังหวัดแต่ว่าเราก็อยู่บนพื้นฐานที่เรารู้สึกอยากไปนะครับได้รูปได้คลิปสวยๆได้ถ่ายกับมอไซค์ด้วยนะครับไม่อยากทิ้งไอ้เจ้าบึกบึนแล้วก็เข้าไปคนเดียวไอ้ยา <laughs> มีข้ออ้าง ตามนั้นทุกคนสถานที่ต่อไปก็อยู่ห่างจากหอคอยตรงนี้ฮะแค่7กิโลตอนนี้เราอยู่ในใจกลางอำเภอเมืองสมุทรปราการนะไปอีก7กิโลครับมีวัดสวยนะครับอยากจะแนะนำให้รู้จักจริงๆปลายทางนะครับคือวิวทะเลนะครับมีอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นแหล่งจุดชมวิวนะครับตรงแถวนู้นนะฮะแถวอำเภอบางบ่อหรืออำเภออะไรสักอย่างนะครับแต่ก่อนจะผ่านไปถึงตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวพาไปเที่ยววัดสวยอีกหนึ่งแห่งนะครับอยู่ห่างจากนี่7กิโลไปฮะ ทุกคน นี่ฮะเจดีที่บอกไว้ฮะเป็นอีกหนึ่งเจดีสวยนะครับของจังหวัดสมุทรปราการซึ่งอยู่เขตอำเภอเมืองนะครับห่างจากหอนาฬิกาแค่7กิโลเมตรเท่านั้นนะคุณก็จะได้มาถ่ายรูปมาไหว้สักการะนะฮะองค์พระประธานที่อยู่ด้านในเจดีนะซึ่งเจดีนะสวยมากนะครับเป็นคุมโทนสีขาวนะครับเนี่ยฮะยอดนะครับทั้งหมด12ยอดนะครับที่เป็นเจดีรองนะฮะลายล้อมนะครับองค์เจดีหลักที่อยู่ด้านบนรวมแล้วเป็น13ยอดนั่นเองนะฮะซึ่งความสูงเนี่ยครับน่าจะประมาณ15ถึง20 เมตรเห็นจะได้นะครับตั้งอยู่บนฐานนะครับฐานเจดีเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สมมาตรสวยมากๆฮะแล้วก็ลายล้อมนะครับกับวิวที่ระยะไกลนะครับเป็นวิวของอ่าวไทยสวยมากๆเลยทีเดียวและฝั่งนี้ฮะทุกคนเป็นอุโบสถหลังใหญ่โตสวยงามมีโอกาสแวะมานะครับจังหวัดสมุทรปราการณวัดอโศการามส่วนเราจากนี้ไปนะไปอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสวยนะครับนั่นก็คือโซนตากอากาศบางปูเชื่อว่าตรงนั้นนะฮะทุกคนรู้จักแต่ใกล้ๆกันมีอีกหนึ่งจุดนะครับ unseen หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเดี๋ยวบอลจะพาคุณไปเที่ยว ลุยไปกันต่อ GPS พาเรามาทางไหนครับเนี่ยหลุดมาอยู่ในย่านนิคมอุตสาหกรรมบางปูโรงงานเพียบคนอย่างเยอะเลยทุกคน ทางออกนู่นเอานู่น เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป FC เรียกทุกคน FC เรียก โอ้แถวนี้หนุ่มโรงงานเยอะทุกคน FC เราก็ สวัสดีครับสวัสดีครับ ติดตามอยู่ฮะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ่ายรูปเหรอ
อะไรครับผมยังดูพี่อยู่เนี่ย
โอเคแล้วนี่เลิกเวรเลิกกะหรือไงครับเนี่ย
อ๋อ
เพิ่งเลิกงานครับ
เลิกงานครับ
เพิ่งเลิกงาน
ครับกำลัง
แล้วปกติดื่มเนสกาแฟกระป๋องไหมฮะ
ดื่มครับ
ดื่มประจำครับ
เดี๋ยวผมดื่มป๋องอะไรฮะ
ป๋องเขียว
เขียวครับ
อ๋อสีเขียวเฮ้ยสีเขียวนี่เขาดื่มกันเยอะสีเขียวกระป๋องปนเดี๋ยวผมขออนุญาตแจกเนสกาแฟกระป๋องนะฮะเพราะว่าทำงานโรงงานเนี่ยบางทีมีง่วงหาวนอนนะครับเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าเดี๋ยวผมแจกให้ครบเซตเลยพอดีผมเอามาเผื่อเจอ FC
โอ้พี่บอลสุดยอดเลย
ยินดีสี่กระป๋องสี่กระป๋องนะฮะ
ของผมเปิดกินได้เลยไหมเนี่ย
เฮ้ยกินได้เลยครับกินได้เลย
ไหนมาเนี่ย
อะไรฮะสวัสดีครับติดตามอยู่เหรอฮะ
ครับ
ปกติดื่มเนสกาแฟกระป๋องไหม
ดื่มครับ
งั้นผมให้ไปเลยทำงานโรงงานอยู่แถวนี้เหรอฮะ
อยู่ด้วยกันนะครับ
อ๋อนี่แก๊งเดียวกันเดี๋ยวนะไม่เดี๋ยวนะหนึ่งชุดเอาผมมีอีกไม่เป็นไรฮะนี่
พี่ขอบคุณครับ
ซดได้เลยซดได้เลย
บอลสุดยอดเลย
ยินดียินดีฮะแกะดื่มได้เลยฮะตามสบาย
อยู่ครับพี่เป็นจริง
ของเขาผมชอบสีเขียว
ผมอยากจะถามดูด้วยว่ารสชาติเป็นไงบ้างพี่ลองซดดูให้หน่อย สีเขียวเนี่ยฮะ
เอามาเปิดได้เนี่ยผมก็จะกินเหมือนกันเนี่ย
ปึ๊บนี่ฮะเราก็เลียวๆแบบนี้เลยนะ
สีเขียว
หอมหอม
สีเขียวสีเขียว
ไม่เป็นไรฮะชอบสีไหน
โอ้ยพี่บอลมาวันนี้
ชอบสีไหนกินสีนั้นได้เลย
พี่บอลไปไหนมาครับเนี่ย
ผมเที่ยวสมุทรปราการครับวันนี้ฮะแล้วก็ GPS มันพาผมมาย่านนิคมอุตสาหกรรมบางปู
ไม่เคยเปลี่ยนเลยอ่ะ
เป็นไง เหมือนเดิมไหมฮะ
เหมือนเดิมครับ
เนสกาแฟพี่สังเกตได้เลยว่าตอนนี้เขาเพิ่งเปลี่ยนโฉมใหม่
ใช่
ฮะกระป๋องเนี่ยก็คือทุกอย่างทุกสีนะครับแม้แต่ลาเต้รสชาติเหมือนเดิมไหมพี่ เนี่ยฮะทุกคนรสชาติยังเหมือนเดิมอร่อยการันตีนะครับแค่เปลี่ยนโฉมใหม่แต่สูตรความอร่อยความเข้มนะฮะทุกอย่างยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับตรงสเปคคนไทยเหมือนเดิมพี่ ขอบคุณมากเดี๋ยวผมไปหาทางออกจากแถวนี้ต่อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ
ผมเนสกาแฟเปลี่ยนกระป๋องใหม่แต่รสชาติยังเหมือนเดิม
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่ติดตาม โอเคตามนั้นทุกคนไปฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อ ไม่รู้จะดูพระอาทิตย์ตกทันไหมทุกคนเพราะตอนนี้ฟ้าครึ้มมากเหมือนฝนจะตกด้วย ไป ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่บอลไม่เคยมานะดูใน GPS นะทุกคน ก็อยู่ใกล้ๆกับสถานตากอากาศบางปูอันเป็นที่ท่องเที่ยวยอดฮิต แต่ว่าเรามาแหล่งท่องเที่ยวรอง เนี่ยฮะจะถึงแล้วเข้ามาในซอยนิดเดียว ถึงแล้วครับผม <laughs> ปิด เอาไปไหนครับ นี่ฮะทุกคนเสน่ห์ของที่นี่ก็คือเอามอเตอร์ไซค์มาได้ด้วย โอ้โห มาริมๆเลย ทุกคนบรรยากาศดีวิวสวยมากแต่ตอนนี้เที่ยวมาเกือบตลอดทั้งวันนะขอเติมความดีดนะครับด้วยเนสกาแฟกระป๋องแบ็คไอซ์นะฮะอันนี้เป็นกาแฟดำนะครับแคลอรี่น้อยแค่50แคลอรี่เท่านั้นเองครับผม นี่ทุกคนตรงนี้ฮะเรียกว่าสะพานปลานะครับบางปูนะครับที่เห็นตรงแสงพระอาทิตย์ส่องลงข้างล่างตรงนั้นนะฮะถ้าไปตามถนนหลักนะครับห่างไปอีกประมาณแค่ไม่ถึง2 กิโลเมตรนะฮะก็จะเป็นสถานตากอากาศบางปูที่เขาไปดูนกกัน ไม่ต้องสงสัยทุกคนเดี๋ยวบอลจะพาไปเที่ยวแต่ก่อนอื่นขอดื่มด่ำบรรยากาศนะสายลมตรงนี้คือแรงดีมากลมเย็นดีมากฮะทุกคนกับสะพานปลาที่ทอดยาวมาจนถึงปลายทางเนี่ยฮะมีศาลาเล็กๆด้วยแล้วตรงนี้คนน้อยมากฮะทุกคนส่วนใหญ่นะเขาก็จะไปออกันอยู่ตรงนั้นนะซึ่งดูฮะคลื่นลมนะครับกำลังซัดสาดนะฮะให้ความรู้สึกถึงลมแรงเย็นๆนะฮะส่งไปหาทุกคนเลยครับกับแสงพระอาทิตย์นะฮะในยามเย็นนะที่ทอแสงลงมานะแต่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงบางปูด้วยทุกคนมาแล้วเอาให้ครบแต่ก่อนอื่นขอเติมพลังความดีดนะครับด้วยเนสกาแฟกระป๋องแบ็คไออ้ออีกอันหนึ่งฮะทุกคนอันนี้ถึงแม้ว่าเปลี่ยนนะฮะรูปโฉมแต่อย่างที่บอกไปนะทุกรสชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเนสกาแฟกระป๋องเงินแบ็คไอเนสกาแฟกระป๋องดำโรบัสต้าแบ็คโรสนะฮะที่อันนั้นนะฮะเป็นโรบัสต้าที่เข้มมากหรือว่าเนสกาแฟกระป๋องครีมลาเต้นะครับหรือว่ากระป๋องเขียวทุกรสชาตินะครับเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับแต่ว่ายังคงสูตรเดิมความอร่อยคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับและที่สำคัญกระป๋องเงินก็มีอาราบิก้านะฮะให้อร่อยกลมกล่อมตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวดื่มด่ำบรรยากาศตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพาไปดูตรงสถานตากอากาศบางปูครับผม ไปนะครับผม FC ไป วู้ฮู้ บรรยากาศโคตรดีเลยทุกคน คนไม่เยอะด้วยตรงนี้ ครับไปฮะไปกันต่อสถานตากอากาศบางปูห่างประมาณ4 กิโล ตอนนี้ฮะทุกคนเราเข้ามาอยู่ใน สถานตากอากาศสวัสดีครับบางปู สวัสดีพ่อหนุ่ม ทุกคนก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะว่าขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะครับเราเป็นยูทูบเบอร์นะฮะดังนั้นเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยสอบถามเขาว่าบินโดรนได้ไหมตรงนี้เขาไม่อนุญาตนะครับเพราะว่าเป็นเขตพื้นที่ของทางทหารนะครับก็เข้ามาบินโดรนไม่ได้แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าน้องไม่เป็นไรพี่ติดตามอยู่มาโปรโมทสถานที่นี้เอารถเข้ามาได้นะครับอนุโลมนะครับฉะนั้นนะครับตรงนี้ขอฝากประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยตรงนี้นะครับไฮไลท์ของเขาก็คือปกติจะมาให้อาหารนกนางนวลอันนั้นจะเห็นเป็นประจำเลยนะซึ่งนกนางนวลจะมาเดือนตุลาจนถึงเมษานะถ้าจำไม่ผิดนะครับซึ่งตอนนี้นะนกนางนวลไม่อยู่แล้วทุกคนเรายังไม่ถึงเดือนตุลาแต่ก็ถ้าหากพระอาทิตย์สวยนะครับแต่วันนี้หมอกเยอะทุกคนนี่ฮะดูลมแรงนิดนึงนะฮะเราก็เร็วๆแบบนี้เลยทุกคนนี่ฮะถ้าพระอาทิตย์ตกมันจะตกทั้งนี้ทุกคนแล้วสวยมากฮะกับวิวนะครับอ่าวไทยวิวทะเลแล้วก็ประมาณนี้ด้านในนะครับเป็นร้านอาหารมากินข้าวได้แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราขอทำภารกิจนะครับให้ทุกคนได้มารู้จักครับสถานที่ตากอากาศบางปูอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดสมุทรปราการขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะเอามาตัวเล็กมา จังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่เช้าเลยนะ โอ้โหลมดีมากเลยทุกคนเนี่ยฮะถึงแม้จะไม่มีนกนางนวลนะเราก็แค่ดื่มด่ำบรรยากาศกับวิวสวยๆนะก็ถือว่าคุ้มแล้วฮะกับการมาเยือนที่นี่ครับสถานตากอากาศบางปูนะครับผมก็ประมาณนี้ฮะสำหรับจังหวัดที่ 58 นะครับสมุทรปราการนะก็ต้องขอขอบคุณเนสกาแฟกระป๋องด้วยนะครับที่มาเติมพลังนะให้เราได้ออกไปเข้มเต็มเหนี่ยวออกไปดีดกันตลอดทั้งวันเลยนะอย่างที่บอกนะของเขาแม้ว่าจะเปลี่ยนโฉมใหม่ที่สวยไฉไลกว่าเดิมนะครับแต่รสชาติยังคงสเปคตรงปกคนไทยเหมือนเดิมนะครับสูตรเดิมอร่อยเหมือนเดิมกลมกล่อมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะมาช่วยเติมพลังความดีดให้บอลได้ออกไปตะลุยนะครับกับภารกิจทั่วไทยทั้ง 77 จังหวัดมารอดูนะว่าจังหวัดที่ 59 นะครับจะเป็นจังหวัดไหนนะครับและท้ายที่สุดนะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าหากไม่มีทุกคนติดตามมาเป็นพลังให้บอลได้ออกไปลุยกับไอ้เจ้าเว็บบึกบึนขอกราบขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะมาถึงวันนี้ฮะ272 นะครับของการเที่ยวทั่วไทยออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม วู้